ไปล่ำค่ะ
ไปล่ำและทายกับผู้ใดครับนี่
กับพ่อใหญ่เจน
กับพ่อใหญ่เกียนเนาะอ๋อนะ
วงศักดิ์สยามเพชรชมพู่
โอ้ตอนนั้นแม่ขึ้นวงเพชรศักดิ์สยามเต็ม
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือรูปสมัยที่เล่าบูนะครับอยู่วงศักดิ์สยามเพชรชมพู่ไทยกับอีพอเล่านะครับ
ค่ะน้ำตกพิว
น้ำตก
มีบ่ล่ะของเก่าก็ได้
ผมเห็นรูปแม่สมัยแม่ล่ำแม่
ตี ตี
เขามาเบิ่งรูปมันมีรูปผู้ใดในอยู่ในบ้านนี่
เจ้าของก็ลืมเจ้าของได้เลยเนี่ย
มันวัตตาเฮามันผ้าลืม เอาอันนี้
เดี๋ยวเปิดไฟ
เบิ่ง เอาเปิดไฟก่อนก็ได้พาชมบ้านแม่นะครับ
จ้า
แม่จันเพ็ญศิริเทพนะครับ <coughs> พาชมบ้าน
ค่ะ
อ้าว เริ่มจากทางเขาห้องพี่ละแม่นี่ อันนี้รูปอีพอแล้วแม่นบ่นี่
ค่ะกำนันตำบลสาวัตถี
เดี๋ยวแม่เราเปิดให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวเบิ่งบ้านแม่เนาะให้แม่จันเพ็ญเล่าพาชมบ้านนะครับ
ค่ะ
อ้าว
เชิญค่ะ
เอาเบิ่งรูปพี่ก่อนเอาไปทางพี่จังไปทางปุ่นเนาะ
จ้า
อันนี้คือรูปของ
กำนัน
กำนันซึ่งเป็น
สเจนนามตะ
แล้วชื่อว่าไงกับแม่
สเจนนามตะ
สกินตาเป็นสามีเนาะ
ค่ะ
ครับพ่อกำนันเนาะอันนี้ละแม่
อันนี้ปู่กับยา
ปู่กับยานะครับนี่ปู่กับยาเพื่อนเนาะ
จ้า ค่ะ
ครับอันนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ทางมาทางนี้ก็ นี่ ผมเดานะครับรูปนี้ คือผมเดา
น้ำตกพิวค่ะ
น้ำตกผิวของแม่ไปเที่ยวกับพ่อเล่าเป็นบ่
ไปล่ำค่ะ
ไปล่ำและทายกับผู้ใดครับนี่
กับพ่อใหญ่เจน
กับพ่อใหญ่เกียนเนาะอ๋อนะ
วงศักดิ์สยามเพชรชมพู่
โอ้ตอนนั้นแม่ขึ้นวงเพชรศักดิ์สยามเต็ม
ค่ะ
นะครับอันนี้คือรูปสมัยที่เล่าบูนะครับอยู่วงศักดิ์สยามเพชรชมพู่ไทยกับอีพอเล่านะครับ
ค่ะน้ำตกพิว
น้ำตกผิวนะครับ เอามาเบิ่งอันนี้แม่นหยังนี่รูปไผ่นี่ตัวนี้
แม่นั่นล่ะ
รูปแม่เนาะรูปแม่จันเพ็ญตอนยังบ่ได้ลงเนาะ
จ้า ค่ะ
นี่รูปแม่จันเพ็ญอันนี้เด้แม่นบ่
บอ
อันนี้บ่แม่นตินี่
บ่แมน
นึกว่ามันไปยันฮี่มากป่า ทุ
บ่แมน
เอาเบิ่งที่ละรูปนะครับเบิ่งที่ละรูปเนาะขออนุญาตนะครับแม่คุณแม่เนาะเอาคุณแม่มาทางพี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องได้เบิ่งนะครับอันนี้คือยุคที่แม่จันเพ็ญเล่าขึ้นวงเสียงอีสานนะครับสมัยนั้น แม่จันเพ็ญศิริเทพอยู่เสียงอีสานนะครับ ประมาณปีพ.ศ.จื้อได้บ่แม่
ชื่อบ่ได้
ช่วงดังคือช่วงขาอวยเพิ่น
แม่ยายนกดับละก็เลยเอาแม่ไปดึงขึ้น
ดับ อ๋อช่วงขาลงเนาะ
ค่ะ
ดึงกระแสบ่ได้นะครับช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ แม่ก็เลยไปซอย
ก็ไปซอยนะครับแม่จันเพ็ญเราเลยไปซอย เบิ่งไปที่ละรูปที่ละรูป อันนี้นี่บัดนี้
ค่ะ
อันนี้ก็คือซีเมนรูปโอ้รูปปี
ค่ะ
2512นะครับผู้ดีครับ เป็นรูปของแม่เล่าอันนี้รูปพี่พอแล้วเนาะ
ค่ะ
ลูกหลาน
ค่ะ
นะครับ นี่คือสิแม่นอยู่เวทีที่แม่เนี่ย
ค่ะกับลูกชายค่ะ
อ๋ออันนี้คือลูกไส้หลาของแม่นะครับตอนนี้เพิ่นอยู่ไสแม่
ลูกชายหล่า อยู่อเมริกาค่ะ
อเมริกาเป็นหมอลำเจริญรอยตามเฮาเลยแม่นบ่
ค่ะค่ะเพิ่นเฮ็ดร้านอาหารพร้อมแล้วก็ลำอยู่พู้นพร้อมเวอร์จิเนียค่ะ
เวอร์จิเนียเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือสิแม่นลูกแม่นหลานเนาะ
ค่ะ
เบิ่งทางพี่บัดนี้ อันนี้รูปแม่แม่นบ่เอาที่เพิ่นว่าโอ้ยแม่เป็นนางเอกบ่ได้ดอกแม่อ้วนนี่ติ
ค่ะ <laughs>
แม่นบ่
ช่วงหนึ่งอ้วน
ช่วงนี้เนาะ
ค่ะ
ช่วงนี้อ้วนเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งคักๆนะครับ ทำไมเป็นสาวนะครับเนี่ยครับโอ้ก็
บ่สาวแล้ว
ฮะ
บ่สาว
ห้วย ตาผมคือขี้ไล่แต่
กัดลูกเป็นบ่าวเป็นหยังแล้วนี่แล้ว
โอ้นะครับ
ค่ะ
เบิ่งอีกเบิ่งอีก อันนี้คืองานยังแม่นี่แม่
งาน โอ้ยอิหยังแม่ก็จื่อบ่ได้
เนาะ แม่คือผู้ดีก็เข้าเจ้าแต่ มีอีกรูปหนึ่งนะครับรูปเดียวกันเนาะประมาณนี้นะครับ ที่น้องได้เห็นนะครับเป็นโอกาสดีนะครับที่คุณแม่จันเพ็ญนะครับได้ ให้โอกาสทางช่องซุปเปอร์ยาวชาแนลนะครับเขามาติดตามชีวิต อันนี้ลูกชายหรือหลานครับนี่ครับคุณพ่อแล้วนี่
หลาน
หลานเนาะ
ค่ะหลานชาย เด็กๆเขาก็
โอ้นี่รูป
ได้ลูกได้เมียแล้ว
แต่ผมขออนุญาต นะครับอันนี้ครับ แม่นกหน่อย
ค่ะ
แม่นกหน่อย
ตอนนั้นก็แม่ยายนกก็เอาให้ไปมาเอิ้นให้แม่ไปซอย ค่ะ แม่ไปซอยแหน่พ่อใหญ่หลอดมาไปซอยแม่นกแหน่
อันนี้เป็นงานคุณแม่จันเพ็ญศิริเทพนะครับเป็นงานโปสเตอร์โชว์อยู่โอ้เสียงอีสานอันนี้แฟนคลับเขาเฮ็ดให้แม่นบ่แม่ตอนนี้ เขาเขียนเสียงอีสานแฟนคลับ
จ้า
เนาะ
เขาเอามาส่งหอดเฮียน
โอ้เขาเฮ็ดแล้วเขามาส่งแม่ฮอดบ้าน
ค่ะ
ป้าดเขาเจ้า
แม่เฮ็ดบ่เป็นดอก <laughs> เขาถ่ายแล้วเขาก็เอามาให้
<laughs> อ๋อตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นโล่เป็นหยังซี่บ่แม่อันนี้โล่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
โล่ของพลังแผ่นดินในโล่ความสำเร็จเอาคุณแม่ถือแป๊บนึงครับ
ค่ะค่ะ
มันมีโล่อย่างแน่นะครับขออนุญาตคุณแม่ครับ โล่รางวัลเกียรติคุณของมหาลัยนะครับ
ค่ะ
กับรางวัลความสำเร็จของคุณแม่นะครับ
ค่ะ
หลายนะครับกับอยู่ทางในนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมีโอกาสก็สิได้มา เจาะชีวิตแม่เล่าหรือว่ามาเด่นน้ำแม่เล่าเพราะแม่เล่าเดี๋ยวมีมู
จ้า
นะครับอยู่ผู้เดียวมันบ่เป็นแต่อยู่เด้อายุหลายแล้วแม่เนาะ
เงียบ
เงียบเงียบเอามาทางพี่ไป นะครับป้ายพอกำนันเล่านี่ครับนั่นเป็นอนุสรณ์ที่เราเก็บแม่เราเก็บไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เงื่อนซ่านกับแฟนคลับกับว่าต้องไปคำนึงถึงที่อยู่อาศัยเนาะมันคงแข็งแรงนะครับมันคงแข็งแรงปลอดภัยเครื่องอำนวยความสะดวก
ค่ะ ค่ะ
ปัญหามีอย่างเดียวเดี๋ยวผมได้ยินข่าวเรื่องสุขภาพแม่นบ่แม่
ค่ะ
สุขภาพ
ค่ะเฒ่ามาก
บ่มันเฒ่ามาเป็นสุคน
ค่ะ
กับบ่เต็มที่คือสมัยเป็นสาวนะครับ
หูอื้อ
หูอื้อ
ค่ะ
เขาเอิ้นหูมันเริ่มสิดับ
จ้ะ
หูหนวกตาบอดเป็นเรื่องปกติแขวห่างแขวรอนเป็นเรื่องปกติของคนตอนนี้อายุแม่เท่าไหร่
เกเอ64ค่ะ
64ห่างผมอยู่ประมาณ5
64
ปี เนาะ
ค่ะ
นะครับอ่ะแล้วพาพี่น้องเบิ่งต่อทั้งหลังบ้านนะครับพี่น้องแฟนคลับเฮาสิได้สบายใจแม่พาเบิ่งทั้งนี้เนาะ
ค่ะ
ก็ที่อยู่อาศัย
แต่พอหยังต่อหยังดอก
ก็ธรรมดาครับเฮือนซ่านเฮาโอ้ทั้งพี่ก็มีรูปติแม่
นี่ล่ะ ค่ะ
อันนี้มีรูปหยังนี่
ลูกชายจ้ะ
โอ้อันนี้คือรูปลูกชายนะครับ
ชาสุวิจักรก็เป็นนักร้อง
เป็นนักร้อง
เดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่เมืองนอก
อันผู้ที่ว่าอยู่อเมริกาติครับเนี่ย
จ้า
เรามีอัลบั้มของเจ้าของ
จ้า
นะครับอันนี้คือลูกชายแม่เรารอครับ
ชุดสัญญาไต่ห่านเพิ่นก็มักนี่ล่ะอยู่พุ่นเพิ่นก็ไปล่ำวนๆอยู่พุ่นล่ะ
สัญญาไต่ห่านเพิ่น นี่ทางนี้บัดนี้
ไปล่ำไปร้อง
นี่ก็คือของคุณแม่
มหาลัยเพิ่นเฮ็ดให้
นะครับมหาลัยไทยประกาศเกียรติคุณนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ให้พี่น้องเบิ่ง
ค่ะ
ประกาศเกียรติคุณ คุณแม่บุญมีนามตะโอ้ซื้ออีหลีแม่นี่คือซื้อบุญมีมันบ่
ค่ะบุญมีค่ะ
บุญมีนามตะนะครับจันเพ็ญศิริเทพนี่ผู้ใดเป็นคนตั้งให้
เทพบุตรเต็ม
เทพบุตรหลอดชมพู่เป็นคนตั้งให้เป็นชื่อในวงการนะครับ
ตั้งให้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่บุญมีนามตะเอ้า
ค่ะ
นามสกุลเดียวกับหมู่ผมที่เรียนหนังสือนำกันสาวัตถีสอทรงรัตน์นั่น
สมาธิสงรัตกับน้องไส้หล่าพ่อ
เอามันคือสิโคจรมาจังซี่แม่
<laughs>
สาวัตถีสอทรงรัตน์เรียนกับผมเรียนพละนำกันกับผม
เนี่ยน้องไส้หล่านี่เฮียน
จนจบมาใส่เงื่อนแกอยู่ใส่โอ้ยปอบกินหัวมึงไอ้ไม่เนี่ย
นี่ เออ
สมมุติเราอยู่นี่เตี่ย
จ้าน้องไส้หล่า
อยู่บ่ละมื้อนี้ฮะ
บ่อยู่
ป๊าดผมคือโชคดีแท้
ทั้งผัวทั้งเมียทั้งผัวทั้งเมียล่ะเขาเป็นคู่
เป็นครูผมคือโชคดีแท้อีแม่
ค่ะ
หมู่เรียนนำกันจบมหาลัยขอนแก่นตั้งแต่ปี 2527แล้วก็แยกย้ายกันไป
เออ
บรรจุข้าราชการทำมาหากิน
เออได้แล้วน้องไส้หล่า
บ่ทันได้พ้อกันจักเทื่อเพราะว่ารุ่นผมเนี่ย
เออ
สีเราเป็นนักมวยเนาะ
จ้า
สมองเราบ่คือหมู่
เออ
บรรจุเป็นคนสุดท้ายของรุ่น ทำไมนั่น
เออ
ผมพ่อเล่าครั้งสุดท้ายอยู่บ้านกุดขอนแก่น
เออ
เราไปเมียเราบรรจุอยู่หั่นทำไมผมเฮ็ดงานอยู่ละแวกนั้นมันเถาะ
เออ
ปะโลกคือกลมแท้วะ ป๊าดนะครับบ่ได้แท้ผมก็ซ้ำ ลูกซ้ำหลานเด้อซั่นน่ะ
จ้า
เป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกันล่ะกับหมอศรีสวัสดิ์น่ะ
จ้า
สาวัตถีสอทรงรัตน์นะครับที่
จ้าดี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 
ช่อง 7เฮานั่นน่ะที่เห็น
เออ
ในออกทีวีตีมวยนั่นน่ะนอกได้ดีนั่นน่ะ
จ้า
นะครับเป็นเพื่อนซี้ผมเองเด้
เออ
เพื่อนซี้เรียนหนังสือเรียนมหาลัยนำกันอีกพละศึกษานะครับ
จ้า อ่า
นี่นะครับมวยโลกกลมอีหลีว่ะ อ้าวไปแม่เขาออกไปหาอีพ่อแล้วบัดนี้
พกตึงๆจังซี่แหละ จ้า
ตายครับนั่นบ้านหมู่ผมครับบัดนี้พ่อหมู่โดยบังเอิญครับมื้อนี้
จ้า
แอดมินพ่อบ้านหมู่โดยบังเอิญแถมเป็นลูกเป็นหลานกันซ้ำ
เพิ่นก็ ทั้งกันผัวทั้งเมียเพิ่นล่ะไปโรงเรียน
ครับ โอ้ โชคดีของผมแล้วบาดนี้มาแม่มานั่งเศร้ามีแห้ง
ค่ะ
พ่อ หมู่ผม สาวัตถีสอทรงรัดนี่เฮือน ผมบ่เคยมาจักเทื่อบ้านหมู่ผม เป็นลูกเป็นหลานเล่าเรียนมหาลัยนำกัน
โอ้นั่นตัวอันนี้เป็นคู่
ก็ยังว่าน้ำมาตาน้ำตาคือคุ้นๆว่าคือเมื่อกี้ยังไปหันเลย
นี่ก็เรียนเพิ่นครูศรีทั้งผัวทั้งเมียล่ะเพิ่นเป็นครู
เออคู่อะไร
ป้า
เพิ่นก็ไปโรงเรียน
ดโธ่ป้าโลกกลมมิลีว่ะ
โอ้เดี๋ยว
อันนี้คือโลกกลมนี่แม่เนี่ย
จ้า
เราสิ
บ่เคยมาจักเทื่อ
จ้า
บ้านศรีสวัสดิ์ น้ำตะนี่หรือสาวัตถีสอทรงรัตนี่
นี่ละบัดนี้ เออ
โอ้
เนาะ
จังซี่ป่านี้ อาคารนี้การงานเสียเมื่อเกินไปเล่นน้ำเด้อ
ได้เลยได้เลย
นี่ละ ใบที่เพราะว่าเบอร์ติดต่องานกะอยู่ในนี่ก็สิลงไว้ให้เบิดเขาจะติดต่อมาทางอีพ่อยาวนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ไปโชว์ตัวบ่แม่นไปล่ำดอกไปโชว์ตัว
ลำคนเดียวท่านละคนลำได้หมดเอา
จ้า
บ่ล่ำดังเขาบ่ล่ำหลายดอก
คนเห็นหน้าค่าตาไว้บ่ใจไม่จะเนี่ยเอ้าว่ามันเฒ่ายังเป็นสาวอยู่ตัวจังซี่นะ
เนาะ
ก็อยากไปอยู่เด้พอยาวแต่ว่า
นั่นแหละนั่นแหละ
แม่นบ่แม่แต่ว่าหยังแม่ปัญหาคือหยัง
ก็ คันมีผู้อื่นก็ไป
เพราะว่านี่
มันบ่มีผู้อื่น
คือบ่มีปัญหา
แม่ผมว่าบ่แม่นปัญหาอยู่ที่บ่มีผู้อื่น
มา
คนบ่ฮู้จักว่าแม่อยู่ไสเฮ็ด อาชีพหมู่นี้บ่อาชีพสิลำบ่บ่
สิลำบ่สิเล่นบ่เนี่ยมีเท่านั้นล่ะ
หลังจากคลิปนี้แล้วนี่ แม่ถ้าเบิ่ง เนอะเพราะว่าตอนบ่มีผู้ใดมาถ่ายทอดชีวิตแม่ออกสู่โลกโซเชียลจักเทื่อแม่นบ่
บ่
มีบ่
บ่จ้ะ
อันนี้เป็นช่องแรกแม่นบ่ที่
นี่แหละ คนนึกว่าหายไปแล้วคือยัง ผู้นั้นผู้นี้จังซี่ หลายคนเนี่ยสิบ่ทัน
แปลว่าตายเราตายแล้วพู้นแล้ว
นั่นแล้วบ่ว่าตายแต่ว่าเราซ้อลำเนื้อตีจังซี่นะ
เออ
อยากฟังเราลำให้จังซี่หลายหลายเด้อตัวนี้
หลายครับหลายที่คอมเมนต์มาเนี่ย
จะเขียนเด้เพิ่นซั่นล่ะพอดีพวกกันมายาก็เลยมาสมาอาเนี่ยล่ะอาเนี่ย
เด้ยพอเฉยมามึงมื้อเช้านี่ล่ะมาสืบเบิ่ง
มาถือมาสืบดูเราอยู่จังไดจังสิไปหาเราเด้อ
เอาแล้วบัดนี้
ก็
กลับคืนวงการแล้วบัดนี้
เอากันบ่เรื่องกันพอยาสิมาเอาไปเล่นน้ำก็มาโชว์ตัวซะดอก
สิมาฮับมาหยังดอกไปนำกันโชว์ตรงโชว์ตัว
คือว่ามีบ้านไหนบางเสียเอาคือไปหาพระจันทร์เพ็ญเยอะนั่นซั่นสิจังซี่นะก็สิ อาเอ้ยมื้อนั้นเมื่อสิไปพาไปไปนี่เด้อตัวบ้าน มันบ่ไกลกันนี่คนไปนี่ก็แม่นแล้ว
จ้า
เข้าเดียวก็ฮอดมันบ่ไกลกัน
เนาะ อ่ะคุณแม่ทั้ง บ่ได้เตรียมตัว แนวฝากแนวตอนนะแม่เด้อ
โอ้ยค่ะ
ให้อีพอแล้วอันนี้ของช่องซุปเปอร์เยาชาแนลเฮานะครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณหลายๆบ่เป็นหยังดอก
เป็นนมบำรุงกำลังนะครับบ่ได้เตรียมตัวมาก่อนคือบ่คิดว่ามื้อนี้บ่คิดว่าสิได้มาหาแม่วันเถาะ
จ้า จ้า
คิดว่าสิไปหน้าพอเฉยมื้อนี้
ที่ไหน
เออ
ตัวที่หลังก็ไม่สิไม่อีกแล้ว
เทื่อหน้าสิมาหาแม่อีกเนาะอาจจะมีหลายๆเรื่องเป็นเรื่องเว้าคุยกันธรรมดาจังซี่ล่ะให้กับแฟนคลับนะครับ
จ้า จ้า
ก็ฝากถึงแฟนคลับ <coughs> ของแม่นะครับ
ค่ะ
<coughs> ประเด็นใดที่อยากฮู้อยากทราบ เกี่ยวกับ ชีวิตของแม่ณปัจจุบัน หรือย้อนอดีตประเด็นใดก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งและทางช่องซุปเปอร์เหย้า
ครับ
Channel เฮาก็สิเข้ามาหาแม่เล่า แล้วก็มานำเสนอสิ่งที่ท่าน คนเฮามันมีความสุขตัวคันฮู้ในสิ่งที่อยากฮู้
จ้ะ
แล้วก็คนเว้าก็มีความสุขถ่ายเว้าในสิ่งที่เจ้าของประทับใจในอดีตที่ผ่านมา
ค่ะ
แน่นบ่แม่
แม่น
มันเป็นการฟื้นฟูสุขภาพเฮานำ
ค่ะ
นี่เฮ็ดให้สดชื่นตาบานเนาะก็ถือว่า ผมในฐานะแอดมินผู้ดูแลช่องของพ่อเหย้านะครับอาน้อยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแม่เป็นทางการนะครับ ขอบคุณแม่หลายหลายอีหลีแล้วก็ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนา
ค่ะ
ถือว่าเป็นลูกเป็นหลาน เพราะว่าก็คือว่าให้ฟังบ่หั่นล่ะเป็นหมู่ฮักหมู่แพงกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานน่ะเนาะเป็นหลานเนาะถือว่าเป็นหลานนะครับ
ค่ะ
ผมก็
ครับ
ถือว่าผมได้รับเกียรติอันสูงส่งล่ะที่ได้มีโอกาสคน มาพ้อมาเจอกับ ศิลปินรุ่นเก่าๆที่คนเฮาต้องการนะครับ แม่รับเบิ่งรูปให้รูปหลายอยู่นะครับก็
ครับครับ
ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามช่อง
แม่ก็ดีใจ
ซุปเปอร์เน่า Channel โอ้แม่เอาบอกอีกที่หนึ่งก็ได้เอาความรู้สึกณวินาทีนี้
ดีใจค่ะมี พี่มีน้องมีผู้คิดพ้อ
เดี๋ยวตัวเนาะ
มันก็มีกำลังใจตั่ว
มีผู้คุณพ่อวันนี้ไหม
มัน
มีผู้คิดพ้อเนาะ
ว่าครับ
เอาผู้หนึ่งขึ้นพ่อ
คำนี้เป็นคำที่
เออ
คนที่สนใจมากสุดมีผู้ขึ้นพ่อเนี่ย
ดีใจที่มีคนคิดพ้อ
นี่คำนี้เป็นเรื่องตัวเนาะคำเป็นคำที่เป็นเรื่องตัว
เจ้าของบ่ได้หลุดออกจากวงโคจรของโลก ในความทรงจำของคน ภาพจำเหล่านี้มันยังอยู่
จ้ะ
คำหน่อยๆแต่มีความหมายนะ
กับเรา
จ้ะ
คำสั้นๆบางทีว่า
ดีมีความคิดพ่อเนี่ยนี่
เอาแต่งจักก่อนซะได้เหมือนแรง
เอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาอีกแล้วครับ <laughs> ขอให้ท่านมีอายุวันนะสุขภาละเด้อลูกเต้าหลานอยู่ต่างประเทศก็ได้มีเลกาก็ได้ไต้หวันฮ่องกงเกาหลีก็ได้เกแปนญี่ปุ่นนะครับเกาหลีใต้เกาหลีเหนือเวียดนามใต้เวียดนามเหนือโดยเฉพาะยิ่งพสปปลาวด้วยครับเด้อกำลังเบิ่งอยู่กันนี่แหละครับนี่แหละครับจันเป็นศิลปินที่เจ้าของอาบุรีใบตองนะครับเป็นได้เป็นนักแสดงด้วยครับใน ลูกอีสานนะครับนี่แหละนางเอกนะครับ
เดี๋ยวสิไปค้นคว้า
สำหรับวันนี้ก็ครับสวัสดีครั
ครับ
บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ